เช่นเคยครับวันนี้เรายังคงมีผู้รู้นะครับที่จะมาตอบคำถามของผู้ชมที่ส่งมาทางอีเมล m e m b e r b i m r o y c o m นะครับซึ่งก็เป็นความรู้เกี่ยวกับเรื่องของเราของ Operation BIM นะครับและวันนี้ผมอยู่กับท่านรองศาสตราจารย์เรอติมภัยพันทองกับน้องปลาคาสวัสดีครับสวัสดีครับดีค่ะเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าเพราะว่ามีคําถามหลายคําถามสําหรับสัปดาห์นี้นะครับคาถามแรกถามเกี่ยวกับเรื่องของอาการแพ้ภูมิ ซึ่งแน่นอนผลิตภัณฑ์ Operation b บิมนั้นสามารถที่จะให้ผลในทางที่ดีได้นะครับเขาบอกว่าคุณชมท่านนี้มีปัญหาเรื่องของการแพ้ภูมิตัวเองก็เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ Operation b บิมในสูตรสีชมพูสามารถหยุดทันทีแล้วเหมือนกับยากลุ่มสเตียรอยหรือไมออ่หมายถึงว่าจะต้องทานต่อเนื่องหยุดได้ไหมแล้วมันจะให้ผลเหมือนกับพวกกลุ่มสเตียรอยหรือเปล่าอาจารย์ครับ อ๋อสำหรับผิดพันธ์ของเรานี่มันไม่ได้ออกฤทธิบ์แบบสเตียรอยนะคะ,ค,ะ mm hmm. คือมันไปปรับภูมิคุ้มกันมันไม่ได้ไปกดภูมิคุ้มกันแบบสเตียรอยคือสเตียรอยนี่ไปกดไปกดภูมิคุ้มกันค่ะ,ะคือภูมิคุ้มกันไวกว่าปกติด mm ัง hmm. นั้นสเตียรอยเนี่ยเราใช้รักษาอาการภูมิแพ้โดยการไปกด คุ้มกันแต่อันนี้ไปปรับให้อยู่ในสภาพสมดุลเพราะฉะนั้นถ้าอาการดีขึ้นหยุดทานได้หรือลดขนาดลงได้แล้วแต่ถ้ามีอาการแล้วค่อยกลับมาทานใหม่ก็ได้อย่างในกรณีที่คนเป็นแพ้ภูมิอยู่แล้วคุณหมอก็จะจ่ายยาในกลุ่มสเตียรอยหรือเปลา่าไม่ค่ะจะจ่ายยาแก้แพ้มากกว่า กดภูมิมาไว้เหมือนกันไม่กดค่ะอันนี้รักษาเฉพาะอาการาาป้องกันการเกิดอาการาห,าหรือแก้ไขอาการครับแต่คนที่เป็นมากๆอะไรอย่างเนี้นะคะมันอาจจะต้องอไปกดภูมิมาไว้ชั่วครู่ชั่วยามหมอก็อาจจะจ่ายสเตียรอยนิดหน่อยอแต่ว่าก็หลังจากนั้นก็จะให้หยุดแล้วก็แต่ว่าการหยุดก็จะค่อยๆหยุดนะคะคือคือสเตียรอยนี้เขาจะเก็บเอาไว้ในรายที่จําเป็นจริงๆค่ะ ถ้าถ้าใช้ยาแก้แพ้ได้ก็ใช้ยาแก้แพ้ดีกว่าก็คือในยาเซรรยเนี่ยก็จะเป็นในกลุ่มของยาที่รับประทานได้ค่ะรับประทานได้ฉีดได้มีทั้งกินทั้งฉีดค่ะแล้วมันควบคู่กับการทานบิมสูตรสีชมพูได้ไหมครับเออก็น่าจะได้นะคะแต่ทีนี้มันก็จะลําบากตรงที่ว่าเซรรยมันมีฤทธิ์กดอ่ะอืมแล้วของเรามันมีฤทธิ์รับปรับอ่ะ มันก็อาจจะต้านกันต้านกันแต่ทีนี้มันก็เคยมีคนที่เคยทานสเตียรอยคนที่เป็นโรครูมาตอยาตัยเตสซึ่งเป็นที่เคยมารับประทานบีมนะคะเขาก็ทานบีมคู่ไปกับสเตียรอยเหมือนกันนะคะแล้วจนกระทั่งตอนหลังก็สามารถหมอก็ลดสเตียรอยลงทีละนิดทีละนิดท้ยจนสุดท้ายก็คตอไม่ต้นค่ะตอนสุดท้ายก็ทานแต่บีม